สวัสดีปีใหม่ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้สุขสันต์วันตรุษจีนกับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมสินแสเฮงเต็กเฮียงคฑาชินบัญชรมาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับวันนี้มาพูดคุยกันว่าทำอย่างไรชีวิตของเรานั้นจะมีความราบรื่นรุ่งเรืองรวยและร่มเย็นเป็นสุขกันชาวจีนบอกว่าถ้าจะมีชีวิตที่มีความสุขแบบนี้ต้องเชื่อในพลังของธรรมชาติพลังของจักรวาลนะครับนั่นหมายถึงดวงดาวท้องฟ้าสายน้ำสายลมแสงแดด ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานำพลังของธรรมชาติมาเพิ่มพลังให้กับชีวิตก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขแล้วก็สบายใจเลี่ยงเลี้ยงเชงซิมเชงซิมแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีต้อง สวดมนต์การสวดมนต์ไหว้พระนั้นเป็นการที่ยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราจะเป็นบทสวดหรือพระปริตรบทไหนๆก็ได้ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรบารมีสามสิบทัศเพราะทำให้เราได้ทำความดีถึงพร้อมแม้จะเป็นเพียงเวลาสั้นๆก็ถือว่าเป็นการสั่งสมความดีใช้ความดีเป็นเครื่องต่อรองได้นั่นเองนะครับต่อไปก็คือการไปเที่ยวการไปเที่ยวคือการนำตัวเราชีวิตของเราไปรับพลังธรรมชาติจาก สายน้ำจากทะเลจากภูเขาจากวัดสถานที่ต่างๆนะครับก็จะทำให้เรามีความสุขเติมพลังให้กับชีวิต อันที่สามก็คือเรื่องของโง่เฮงและก็ฮวงจุ้ยนะครับซึ่งก็คือหลักของการจัดวางที่อยู่อาศัยภายในบ้านให้ได้รับพลังของธรรมชาติส่วนโง่เฮงนั้นก็คือฮวงจุ้ยแต่อยู่บนใบหน้าทำอย่างไรหน้าของเรานั้นจะได้รับพลังของธรรมชาติเพื่อก่อเกิดพลังของชีวิตนะครับ หลักง่ายๆวิธีการไม่ยากเลยนะครับมีอยู่ไม่กี่อย่างอย่างแรกเลยก็คือบ้านและหน้าต้องสว่าง สดใสดูมีออร่านะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญโดยเฉพาะบริเวณหน้าผาก แก้มแล้วก็ในส่วนกลางของหน้านั่นก็คือตรงช่วงของจมูกนะฮะช่วงนี้นี่ถือว่าเป็นทีโซนที่จะต้องสดใส ถ้าหน้าสว่างบ้านสว่างหน้าบ้านสว่างหมายถึงความรุ่งเรืองความสว่างคือความรุ่งเรืองนั่นเองนะฮะ ต่อไปสอที่สองนะครับสำหรับฮวงจุ้ยและโง่เฮงนั่นก็คือ เราจะต้องสะอาด หน้าสะอาดบ้านสะอาดมีถังขยะไม่มากเพื่อที่จะได้ไม่ไม่หมักหมมนะครับแล้วก็ ทุกๆห้องมีความสะอาด จะนำมาซึ่งชื่อเสียงที่ดี และส่วนต่อไปก็คือ สะดวกและสบายสอสะดวกและสอสบายนั่นหมายถึงการจัดวางของในบ้านนั้นต้องไม่เกะกะ คือวางได้แต่ต้องสวยงามไม่เกะกะไม่รกและไม่เลอะเทอะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยเฉพาะ ประตูต้องเปิดได้สุดแล้วจากประตูไปถึงทางเดินนั้นจะต้องเดินได้อย่างราบรื่นไปได้ทุกๆห้อง ความสะดวกสบายนำมาซึ่งความราบรื่น ของบ้านและชีวิตนะฮะเพราะฉะนั้นลักษณะโงเ่เฮงน่าจะทำยังไงให้มีความสะดวกสบายรอยยิ้มนั่นเองนะฮะรอยยิ้มอาจจะมีตีนกาเล็กๆ รอยเอ่ออยู่บนใบหน้าหน่อยๆแต่นั่นเป็นริ้วรอยแห่งความสุขนะฮะเป็นรอยแห่งความสุขไม่ใช่เป็นริ้วรอยล่องลึกเพราะฉะนั้นถือว่าไม่เป็นไรนะฮะสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงหน้าที่มีความสุขคือหน้าที่มีรอยยิ้มนำมาซึ่งความสะดวกสบายก็จะทำให้ชีวิตราบรื่นส่วนฮวงจุ้ยก็คือการไม่วางของรก ลุงรังหรือเกะกะตามทางเดินและบริเวณของประตูต้องเปิดได้สุดและสุดท้ายสุดเลยก็คือเสียง เสียงนำมาซึ่งความรวยนะครับเสียงกุ้งกิ้งเสียงกล่องดนตรีเสียงเด็กหัวเราะเสียงของพวกเราอวยพรซึ่งกันและกันนำมาซึ่งความรวยของบ้านนี่เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยเพราะฉะนั้นถ้าบ้านมีทั้งหมดห้าสอนี้ซึ่ง ห้าสอนี้จะต้องสมดุลไม่มากไปไม่น้อยไปก็จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองราบรื่นรวยและร่มเย็นครับ วันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตาทั้งสิบสองนักกษัตริย์ ตามหลักของดาวบินเก้ายุคและดาวบินทั้งเก้ากับทิศทั้งเก้าคือทิศแปดทิศและทิศกลางบ้านอีกหนึ่งทิศว่าจะมีเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างทั้งสิบสองนักกษัตริย์และควรที่จะสวดมนต์ หรือไปสักการะองค์พระศักดิ์สิทธิ์ที่ใด ควรเดินทางทิศใดใส่เสื้อผ้าสีที่เป็นสิริมงคลและตัวเลขมงคลใดและควรจัดวางของมงคลใด ในทิศไหนเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันครับนับตั้งแต่ปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลกับคำภีร์ปีแพะมหาเฮงเปิดชะตาฟ้าลิขิตครับ ดวงชะตาของคุณที่เกิดในปีวอกหรือว่าปีลิงปีนี้ถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ แม้ว่าปีลิงนั้นอาจจะไม่ได้สมพงกันกับปีมะแมแต่เนื่องจากมีดาวมงคลที่เป็นดาวอุปถัมภ์แรงกล้าส่องแสงสว่างสดใสเรืองรองถึงสองดวงด้วยกันดวงแรกคือดาวเทียนอิดกุยนังนี่เป็นชื่อเต็มเลยนะฮะดาวดวงนี้หมายความว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ส่งเสริมอย่างดีนะฮะหมายถึงผู้ใหญ่ช่วยเหลือแล้วก็มีช่องทางในการดำเนินชีวิตอีกดวงหนึ่งคือดาวไทเอียงสองดวงนี้ไทไทเอียงนี่หมายถึง แสงสว่างหรือว่าพระอาทิตย์นั่นเองนะครับและดวงสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับความรักนี่เป็นดาวนกวิเศษสีแดงหรือว่านกเป็ดแมนดารินนั่นเองนะฮะถือว่าอังล้วงเมื่อนกวิเศษสีแดงบินมาหาเราก็หมายถึงความรักที่มีความสุขการแต่งงานการพบเจอเนื้อคู่สามสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นทั้งหมดในปีห้าแปดแต่ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับดาวร้ายที่ส่องชีวิตของเราสองดวงดวงหนึ่งก็คือดาวห้วยขี่กับอีกดวงหนึ่งก็คือดาวโกซิงเป็นดาวเดี่ยวเอกาเพราะฉะนั้นแม้จะมีความรักเข้ามาแต่เรากลับเอ๊ะไม่มั่นใจนะฮะหรือว่าเราอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเหงาเหงาสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ทั้งๆที่เขาก็กอดเราเท่าเดิมแสดงความรักเหมือนเดิมหรือดีไม่ดีมากกว่าเดิมแต่เรากลับรู้สึก ไม่มั่นใจหรือรู้สึกว่าเหงามากขึ้นเพียงตรงนี้เนี่ยขอให้คุยขอให้บอกเปิดใจกว้างๆกอดกันบอกรักกันนะจะได้มีความสุขอันนี้ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยมิฉะนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาได้นะฮะสำหรับ สุขภาพต้องระวังที่สุดคือเรื่องไขข้อเรื่องของกระดูกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือกระเพาะอาหารความดันแล้วก็ภูมิแพ้นะฮะสองสามเรื่องนี้จะสลับสลับกันก็ดูในช่วงแต่ละเดือนซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกต่อไป สำหรับปีนี้ถ้ามีโอกาสอยากให้คุณที่เกิดปีวอกไปขอพรจากไต่เสียบอกไต่เสียบางคนไม่รู้จักไต่เสียหุบโจ้ว จริงๆแล้วอยู่แถวแถวพระพลาชัยนะก็คือเฮ่งเจียนั่นเองนะฮะไปขอพรจากเทพไต่เสียหรือเฮ่งเจียซึ่งก็มีอยู่ที่วัดมังกรนะฮะวัดเล่งเน่ยยี่ก็มีไต่เสียนะฮะไปกราบขอพรแล้วก็นำผลไม้แล้วก็ลูกอมไปไหว้นะฮะเจ้าพ่อเฮ่งเจีย ก็จะทำให้เราโชคดี สีที่ดีที่เราควรที่จะสวมใส่ในปีนี้ก็คือสีแดงสีม่วงสีเทาสีเหลืองสีครีมสีช็อกโกแลตสีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนสีกาแฟ ใส่แล้วเป็นสิริมงคลตัวเลขที่ดีก็คือเลขสองเลขห้าและเลขเก้าเป็นเลขที่จะใช้ในบัญชีธนาคารหรือว่าจะใช้ในบัญชีออมทรัพย์ในกรมธรรม์ประกันชีวิตนี่ชีวิตเราต้อง มีกรมธรรม์ประกันชีวิตด้วยนะฮะมีกระจายความเสี่ยงไปด้วยหลายๆอย่างออมเงินหลายๆแบบนะฮะแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้จัดวาง มังกร หันหน้ามังกรไปทางทิศเหนือนะครับเพราะว่ามังกรตัวนี้เนี่ย หมายถึงชวดมะโลงวอกคือสาหะสามสมพงษ์ คนเกิดปีวอกหรือปีลิงจะฮะกันกับปีชวดและปีมะโรงปีนี้จึงไปยืมดาวเล้งเต็กคือดาวมังกร นะฮะเทพมังกรมาส่งพลังให้กับดาวลิงเพิ่มอีกหนึ่งแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปขอพรจากแชร์เหล่งเอี้ยะคือเทพเจ้ามังกรเขียวที่วัดทิพยวารีก็ได้ส่วนดาวอั้งล้วงคือดาวแห่งความรักส่งผลดีกับเราเราก็ไปขอพรจาก เทพอุ้มสมหรือว่าเซียนหัวฮะวัดเดียวกันคือวัดทิพยวารีขอพรให้นำ หรือว่าอุ้มคู่ครองคนรักมาให้กับเรานี่เป็นคู่ที่เหมาะสมกับเรานี่นะฮะสำหรับคนที่เกิดปีลิงปีนี้ถ้ามีโอกาสนะครับก็สักการะ เซียนหัวฮะหรือว่าจะไปขอพรจาก The Old Man from the Moon นะฮะที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวานก็ได้เป็นชายชราผู้ที่มาจากดวงจันทร์จะมาประทานความรักให้กับคู่หนุ่มสาวอาจารย์ไปขอพรทุกครั้งนี่จะไปที่ฮ่องกงที่วัดหวังต้าเซียนแต่ปีนี้เนี่ย ทาง The Mall ก็ได้อัญเชิญมาที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวานก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญอาจารย์ก็จะไปคล้องแล้วก็ผูกด้ายแดงเขียนชื่อเรากับณเดชน์คูกิมิยะไว้ <laughs> ได้บอกไม่รู้นะไม่ได้นะเขียนชื่อเราคนเดียวว่าขอให้ชายชรา แห่งดวงดาวนะฮะได้นำคู่มาให้กับคฑาชินบัญชรเฮงเต็กเฮียงอ่า เขมชาติปริญญาสอนนี่ชื่ออาจารย์หมดเลยนะฮะก็ขออธิษฐานจิตโดยเฉพาะปีนี้ปีลิงจะเด่นเป็นพิเศษมีโอกาสได้พรเนื่องจากมีดาวอังล้วงคือนกวิเศษสีแดงนะฮะก็ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับสำหรับคุณที่เกิดปีวอกเดือนกุมภามีนาตรุษจีนต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและเป็นเดือนปะทะชนต้องหลีกเลี่ยงการแต่งชุดดำไว้ทุกการไปงานศพ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางทิศใต้ทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันตกนำโชคที่ดีมาให้จะเดินทางท่องเที่ยวทำงานก็ตามนะฮะเดือนเมษาพฤษภาเป็นเดือนเด่นของคุณที่เกิดในปีวอก ถ้ามีโอกาสช่วงนี้เป็นช่วงลงทุนดีการทำงานเกี่ยวกับอ c เซสซอรี่เครื่องประดับของสวยงามเครื่องแต่งกายจิวเวลรี่ของเอ่อ ประทินผิวเครื่องสำอางเด่นเป็นพิเศษนะฮะธุรกิจจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือแล้วก็ค้าขายดีแล้วก็การทำงานที่เกี่ยวกับงานบริการอาหารเครื่องดื่มธุรกิจเดินทางเด่นมากนะฮะเดือนพฤษภายังมีลาภลอยฟุกๆและมีโอกาสได้เจอความรักที่ดีด้วยโอ้โหเด่นมากมิถุนากรกฎาต้องระมัดระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกเหงาๆโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจช่วงนี้ไม่มีอะไรก็แค่บอกแฟนว่าให้กอดเราหน่อยหรือขอกอดแฟนหน่อย คุยกันเลยไม่ต้องเขินนะฮะก็กอดกันวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs> ต่อไปคือในช่วงของเดือนสิงหากันยาเป็นเดือนที่การเดินทางทิศเหนือทิศตะวันตกและทิศตะวันตกเฉียงใต้มีความสุขแล้วก็มีโชคดีจะพักผ่อนที่ภูเก็ตหัวหินบ้างชวนคนรักไปเดินทางท่องเที่ยวบ้างรับพลังของชีวิตการสวดมนต์ในปีนี้ถ้ามีโอกาสอยากให้สวดคาถายอดพระกันไตรปิฎกและชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลและยกระดับจิตเพิ่มพลังใจให้พลังชีวิตกับตัวเราด้วยนะครับเดือนตุลาพิการระวังของหายระวังการซ่อมแซมรถการซ่อมแซมบ้านการเรื่องเสียเงินเล็กๆน้อยๆต้องระวังนิดนึงกับอีกเรื่องนึงคือการพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องกับคนรัก ช่วงนี้ต้องเย็นใจเย็นๆทำใจสบาย เดือนธันวาเป็นเดือนแห่งโชค ทั้งเรื่องความรัก การแต่งงาน การพบเจอคนรัก หรือการพัฒนาเป็นเนื้อคู่ รวมไปถึงมีลาภลอย และก็การลงทุนได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าดี